เห็นนะ อ่ะ ช่องเบี้ยวอีกละ ชัดไหมน้องๆชัดไหมชัดนะ วันนี้สิบสอง เดือนสิบ หกเจ็ด วันอะไรวะ เสาร์เนาะ โอ้ยนอนก็ไหลลงไหลลง ค่ะสวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคนวันนี้ก็มาพบมาเจอกับช่องป้าวันพารวยสามและป้าวันพารวยสี่นะคะซึ่งก็เป็นช่องใหม่ของป้าวันเนาะน้องๆเข้ามาแล้วดูตัวเลขแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าวันหน่อยนะคะเปิดการมองเห็นให้ป้าวันหน่อยเนาะอ่าเดี๋ยวป้าวันว่างป้าวันก็ จะมาลงแนวทางให้บ่อยๆเนาะ นะคะถ้าป้าวันไม่ว่างก็ไม่ได้มาลงให้แต่ว่าจะพยายามมาลงให้บ่อยๆเนาะก็เหลืออีกกี่วันนี้หวยไทยออก สี่ห้าวันนี้สิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้า อีกสามวันเนาะถ้าถ้าไม่นับวันนี้อีกสามสี่วันสามสี่วันนี้ป้าวันไม่รู้ว่าจะได้มาลงให้ไหมเนาะเพราะว่าป้าวันนั้นยุ่งกับอ่าหวยไทย นะ ยุ่งกับหวยไทยพอหวยไทยออกเสร็จแล้วป้าวันก็ยุ่งเรื่องทำสูตรอยู่ก็คงจะเป็นอาทิตย์อะเนาะป้าวันไม่ได้มาลงให้เนาะยังไงก็รอป้าวันหน่อยนะคะเดี๋ยวป้าวันเสร็จหวยไทยป้าวันลงในกลุ่มอ่าหวยซองรัฐบาลอะไรเรียบร้อยแล้วป้าวันก็จะมาลงแนวทางอ่ารัฐบาลไทยให้แล้วก็ อ่าต่างประเทศก็จะมาลงให้เรื่อยๆนะคะอาทิตย์หนึ่งก็อาจจะมาสักสองสามครั้งอะไรประมาณนี้อะเนาะ แต่ถ้าถามว่าป้าวันไลฟ์ทุกวันไม่คงไม่ไม่ได้ค่ะทุกวันป้าวันไม่ว่างอะเนาะอืมบางทีติดงานมั่งอ่าดูหลานมั่งหลานกวนมั่งอะไรมั่งก็ คือ ไลฟ์ไม่ได้นะอืม อะค่ะก่อนจะไปดูแนวทางวันนี้ป้าวันก็จะมาวางฮานอยให้ค่ะซึ่งเมื่อวานอ่าสูตรลาวเนี่ยสูตรป้าวันหลุดเนาะสูตรหลุดสูตรหลุดค่ะซึ่งเขาก็เข้ามายาวนานแล้วอ่ะเข้ามายาวนานก็มันก็หลุดเป็นของธรรมดาเนาะวันนี้ก็จะเอาฮานอยมาวางให้มาเอาทุนคืนแล้วก็กำไรเอาไว้ซื้อขนมกินต่ออาทิตย์เนาะ ก็ก่อนจะไปก็มาฟังคำเตือนสักนิดเนาะคำเตือนคลิปนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดและเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีขึ้นไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะตัวเลขทุกตัวที่ป้าวันเอามาวางให้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะการตัดสินใจก็อยู่ที่น้องๆนะเออว่ามันสมควรที่เราจะลงทุนไหมจะลงทุนมากลงทุนน้อยก็อยู่ที่ตัวน้องๆนะคะเพราะว่าเงินเนี่ยอยู่ในกระเป๋าน้องๆเนาะ อ่าน้องๆคนไหนอ่ะสนใจธูปก็ทักมานะคะ เออวันนี้ป้าวันได้เอาธูปติดรถมาด้วย มาอ่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นธูปพี่ไข่นี่ก็จะเป็นธูปพระพิฆเนศนะคะก็หนึ่งหนึ่งร้อยแท่งค่ะหนึ่งถุงหนึ่งห่อเนี่ยร้อยแท่งค่ะสองเก้าเก้าส่งฟรีทุกรายการเดี๋ยวป้าวันจะมาอธิบายอ่าการที่ว่าเราจับตัวเลขอะไรเนาะอืมเดี๋ยวป้าวันมาอธิบายให้นะคะสนใจก็ทักมานะคะ อ่ะนี่ค่ะ อ่าเหมือนธูปเนี่ยเหมือนน้องๆจุดแล้วเนาะป้าวันก็บอกซึ่งน้องๆก็สั่งป้าวันซื้อมาหลายคนเนาะป้าวันก็ไม่รู้ว่าน้องๆอยู่ช่องไหนอยู่ช่องเก่าป้าวันหรือว่าอยู่ช่องใหม่ก็ไม่รู้เนาะป้าวันก็ลืมถามไปเนาะป้าวันก็เลยเอามาเอามาเอาเอามาอธิบายให้ทั้งสี่ช่องอะค่ะนะคะ ทั้งสี่ช่องเนาะอธิบายให้ฟัง ก็มีน้องๆเยอะเยอะค่ะทักซื้อเข้ามาเนาะสั่งซื้อเข้ามา อ่าธูปนี่นะไม่ว่าจะเป็นธูปพี่ไข่หรือธูปพระพิฆเนศนะคะน้องๆดูนะคะถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวน้องๆก็ค่อยยูเทิร์นนะคะยูเทิร์นดูหลายๆรอบเนาะ อ่าในธูปเนี่ยอันนี้อันนี้จะเป็นคาถานะคะก่อนที่น้องๆจะจุดจะอ่าเสี่ยงโชคเนี่ยน้องๆก็อ่าตั้งนะโมสามจบเสร็จแล้วก็ อ่าอ่านคาถาเนาะคาถาบูชาพี่ไข่หรือคาถาบูชาพระพิฆเนศนะคะน้องๆก็อ่านดูรายละเอียดเนาะว่าบูชาเนี่ยคาถาบูชาเขาให้อ่านกี่จบเนาะแต่ว่านะโมนี่ตั้งสามจบอยู่แล้วแหละอืมถ้าถามประวันประวันบูชาพี่ไข่ประวันท่องคาถากี่จบมันอยู่ที่แรงศรัทธาเนาะสำหรับประวันนี่ประวันจะท่องสามจบค่ะนะคะคาถาบูชาพี่ไข่เนาะ อืมเหมือนอย่างธูปเนี่ย เขาจะมีทั้งหมดเนาะสามเลขนะสามเลขนะอันนี้ซึ่งประวันเอาไปอ่า เอาไปอธิบาย ให้น้องๆอ่าช่องเก่าประวันเนาะคือช่องปะทองพารวยแล้วก็ประวันพารวยสองเนาะ อ่า อันนี้นะเวลาเราจุดธูปแล้วมันก็จะได้สามเลขใช่ไหมสมมุติอันนี้สมมุตินะอันนี้สมมุติเนาะสมมุติน้องๆได้มาสามเลขได้หนึ่งสองสามอย่างเงี้ยอ่าตัวเลขที่ว่าค่อนข้างที่จะมาบ่อยที่สุดก็คือตัวที่หนึ่งและตัวที่สามนะคะธูปนะคะ ตัวที่หนึ่งและตัวที่สามนะคะตัวที่หนึ่งและตัวที่สามเนาะอันนี้อันนี้สำหรับเลขธูปนะคะซึ่งทุก อ่าทุกห่อที่น้องๆซื้อไปเนี่ยประวันก็จะมีกระดาษอ่าสำหรับที่ว่าตัวเลขอ่ะซึ่งประวันก็ตั้งมากับทักษะเนาะประวันก็จะแปลตัวเลขไปให้น้องๆใส่เข้าไปในในกล่องให้ด้วยเนาะเหมือนอย่างน้องๆเนี่ยถ้าน้องๆไม่ทำตัวเลขไม่เป็นเนี่ยคือน้องๆก็จับไม่ได้อยู่แล้วแหละก็ไม่รู้จะใส่เลขอะไรคือประวันก็ทำสำเร็จรูปไปให้แล้วเนาะเนี่ย เดี๋ยวประวันจะสอนเนาะ ประวันก็จะตั้งตัวเลขเนี่ยเป็นแถวเนี่ยแถวเนี่ยแถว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 หนึ่งก็จะมีอยู่สี่เลขอันนี้ก็คือจะเป็นเลขเด่นของเขานะคะเลขเด่นธูปเนี่ยตัวแรกกับตัวที่สามนะคะเหมือนน้องๆที่ว่าได้สั่งซื้อธูปประวันไปอ่ะเนาะก็หลายคนทักมาประวันคือหนูไม่เข้าใจอ่ะประวันจะให้ หนูทำยังไงมาอธิบายหน่อยได้ไหมเนี่ยประวันมาอธิบายแล้วแต่ว่าประวันไม่รู้นั้นว่าน้องอยู่ช่องไหนประวันลืมลืมถามค่ะนะคะก็อธิบายมันทั้งสี่ช่องนี่แหละเนาะเหมือนสมมุติว่าน้องๆจุดแล้วใช่ไหมน้องๆอ่าได้อ่าห้าหกเจ็ดอย่างเงี้ยนะ ห้าหกเจ็ดเนี่ยประวันก็จะมีเลขตรงนี้ค่ะให้น้องๆเนาะคือสี่ตัวให้น้องๆใช้ห้าเนี่ยจับเลยค่ะนี่นะคะเห็นไหมใช้ห้าห้านี่เอาเป็นหลักสิบเลยค่ะนะ ถ้าห้าตัวบนให้เป็นหลักสิบแต่แต่ถ้าว่าตัวล่างตัวที่สามเนี่ยอันเนี้ยมันจะมีอ่า สามเลขใช่ไหมเนี่ยสามเลขนะเลขธูปส่วนมากก็ตัวแรกกับตัวที่ที่สามนะอ่านะให้น้องๆใช้เป็นอ่าหลักสิบเนาะใช้เป็นหลักสิบอืมอันนี้ก็ใช้เป็นหลักสิบค่ะนะคะน้องๆก็เอามาจับเลยเหมือนอย่างก็ได้ห้าหกเจ็ดเนี่ยน้องๆก็เอาห้าจับเลยนี่จับกับตัวเลขที่ประวันทำใส่ไปให้เนี่ยเนี่ยนะ เนี่ยถ้าสมมุติหกก็อ่ะ นะน้องๆก็ใส่ไปเลยหก เนี่ย อ่านะอันนี้ก็ถ้าเจ็ดน้องๆก็ใส่ไปเลยเจ็ดนะอืม นะเนี่ยเห็นไหมอ่าเหมือนประวันบอกนะ เท่าที่ประวันสังเกตมานะซึ่งประวันเองก็จุดแทบทุกงวดอะเนาะแต่ว่าจุดนั้นประวันจุดไว้ซื้อเองไงนะประวันก็ไม่ได้เอามาแบ่งปันให้หน้าช่องอะเนาะก็ค่อนข้างที่จะถูกบ่อยค่ะนะคะค่อนข้างถูกบ่อยเนาะ อืมบางทีติดถูกติดติดกันสี่ห้างวดเลขธูปอะนะเนี่ยเหมือนอย่างกับอ่านี่มันเด่นใช่ไหมสองอันเนี้ยน้องๆก็เน้นเลย น้องๆเน้นนี่เลยนะเนี่ยนะ ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สามเน้นหน่อยอ่าส่วนชุดที่สี่เนี่ยชุดที่สี่เนี่ยน้องๆก็กันค่ะไปเบาๆนะอืมนะเข้าใจเนาะซึ่งประวันไม่รู้เนี่ยว่าน้องอยู่ช่องไหนกันมั่งเนี่ย <laughs> เนาะเอออ่ะ เข้าใจแล้วเนาะอันนี้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นธูปพี่ไข่นะคะอันนี้ก็จะเป็นธูปพระพิฆเนศค่ะอ่ารายละเอียดการอ่าบูชาธูปบูชาอ่าพระพิฆเนศกับพี่ไข่ก็คาถาจะอยู่ในนี้ละหนึ่งห่อนี่ก็จะมีร้อยแท่งค่ะร้อยแท่งก็สองเก้าเก้าส่งฟรีทุกรายการค่ะนะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นสูตรค่ะสูตรค่ะสูตรก็มีน้องๆหลายคนทักเข้ามาเนาะทำไมเดี๋ยวนี้ประวันไม่ขายสูตรแล้วเหรอขายค่ะแต่ว่าประวันไม่ค่อยว่างอ่ะเนาะไม่ค่อยว่างได้ มาแบ่งปันตัวเลขมั่งได้ไลฟ์ขายของมั่งเนาะขายค่ะอันนี้ก็จะเป็นสูตรไทยบนนะคะสูตรไทยบนเนี่ย อ่อประวัน มันเป็นสูตรที่ว่าใช้ได้ตลอดชีวิตอ่ะใช้จนถึงชาติหน้าค่ะนะคะก็จะเป็นสูตรใหม่ที่ประวันตั้งขึ้นมาเนาะตั้งขึ้นมาค่ะอันนี้เป็นจะเป็นสูตรไทยบนนะคะหนึ่งหนึ่งเล่มเนี่ยหนึ่งชุดเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยค่ะหนึ่งพันสองร้อยนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นสูตรอ่าล่างนะคะสูตรล่างค่ะก็สูตรประวันในส่วนมากประวันก็จะตั้งมากับสูตรทักษาทั้งนั้นนะคะทักษากับเลขประจำวันก็จะเอามาผสมกันก็ตั้งค่ะมัน มันส่วนมากมันจะใช้ได้จนถึงชาติหน้าค่ะนะคะตายไปแล้วก็เกิดมาใหม่ก็ใช้ได้อีกค่ะนะคะอันนี้ก็เป็นสูตรล่างเนาะซึ่งเป็นสูตรตั้งมาใหม่ นะคะใช้ได้ตลอดชาติค่ะนะคะก็เหมือนกันค่ะ ค่อนข้างที่เข้าดีมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรโคตรลับสูตรโคตรลับเนี่ยโคตรขายดีสมกับชื่อมันเลยคือมันเป็นสูตรครอบจักรวาลนะคะเป็นสูตรครอบจักรวาลนะคือใช้ได้ทุกแนวทางไม่ว่าจะเป็นหุ้นเป็นลาวเป็นมาเลเป็นแกนเป็นนอยเป็นไทยเป็นอะไรคือได้หมดนะทั้งหมดจะมันจะมีโค้ดนะนะตั้งแต่อ่า อ่าอาทิตย์จนถึงจันทร์นะโค้ดเขาจะมีอยู่สี่ตัวซึ่งโค้ดของเขาเนี่ยประวันก็จะทำมาจากทักษะสองตัวแล้วก็ทำมาจากเลขประจำวันสองตัวเนาะก็จะเอาให้น้องมาจับค่ะในนี้ประวันก็จะเขียนบอกไว้หมดว่าน้องๆเนี่ยจะเอาโค้ดตัวไหนอะไรตรงไหนไปจับกับตรงไหนอะไรเทียบกับตรงไหนเนาะเราก็จะใช้โค้ดนี่แหละ อ่า ไปเทียบนะคะไปเทียบเหมือนอ่าถ้าน้องๆสั่งซื้อมาก็จะมีอธิบายอยู่ในนี้หมดเนาะแล้วก็เดี๋ยวประวันก็จะสอนไปทางไลน์ด้วยนะถ้าน้องๆสั่งซื้อเนาะก็หลายคนมากที่สั่งซื้อมาเยอะมากซึ่งประวันขายมา อ่า สูตรนี้นะประทับประวันทำมาตั้งแต่ประวันเอ่อกลับไปเยี่ยมแม่เนาะกลับไปเยี่ยมแม่ที่เพชรบูรณ์ก็ประมาณ กลับมาที่นี่ก็ปีกว่าละไปอยู่เพชรบูรณ์ก็ปีกว่าเนาะก็ประมาณสองปีละคือสูตรเนี่ยจะใช้ได้จนถึงตลอดชีวิตค่ะใช้ได้จนถึงชาติหน้านะคะ ก็ค่อนข้างที่จะแม่นบางทีเขาก็มาด้วยกันโค้ดเหมือนโค้ดเนี่ยมาด้วยกันบ่อยมากยิ่งฮานอยนี่จะมาด้วยกันบ่อยมากนะคะไทยก็เช่นกันมาด้วยกันบ่อยมากค่ะสองตัวเขาอะนะคะก็ยกเว้นวันเสาร์เนาะวันเสาร์นี่ก็จะมีโค้ดห้าตัวเหมือนน้องๆทำสูตรไม่เป็นอะนะคะน้องๆก็สามารถเอาโค้ดนะไม่ต้องไปทำเหี้ยอะไรมันหรอกนะสูตรประวันเนี่ยสูตรนี้นะเฉพาะสูตรโคตรลับนี่นะ ซึ่งประวันตั้งออกมาเนี่ยสำหรับคนที่ว่าอ่าทำตัวเลขไม่ค่อยเข้าใจทำไม่เป็นอะไรประมาณนี้นะคือน้องๆใช้โค้ดของประวันก็พอแล้วค่ะก็เอาไปจับกับตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นอ่าก็มีตัวเลขสี่ตัวนะเดี๋ยวประวันสอนเองอ่ะนะถ้าน้องๆคนไหนสั่งซื้อเข้ามาเนาะก็ทุกคนอ่ะที่ประวันสอนเนาะก็สนใจก็ทักมาเป็นสูตรที่ขายดีที่สุดโคตรโคตรขายดีแล้วมันก็ชื่อสูตรโคตรโคตรลับค่ะใช้ได้จนถึงชาติหน้าค่ะ นะคะหนึ่งสูตร หนึ่งพันสองร้อย บาทเช่นกันค่ะ นะคะสนใจไหนก็ทักมาค่ะ อะค่ะบางทีบางทีเนี่ยป้าวันอะ ไม่มีเวลามาลงนอยให้อะไรให้เห็นไหมน้องๆมีสูตรแล้วเนี่ยน้องๆไม่ต้องมาง้อป้าวันแล้วเออมึงไม่มาลงไม่เป็นไรกูมีสูตรมึงละเออกูทำเองซื้อเองอืมนะ ค่อนข้างที่จะ โค้ดมันอะมาบ่อยมากนะ ซึ่งน้องๆที่ซื้อของป้าวันไปเนี่ยจำนวนมาก ป้าวันไปสั่งพิมพ์ทีนึงเนี่ย บางทีน่ะ แปดเจ็ดแปดพันเล่มนะป้าวันสั่งพิมพ์นะแต่ ช่วงใหม่ๆอ่ะเนาะก็ขายวันหนึ่งโอ้โห บางทีออกบางทีเป็นพันเล่มนะช่วงใหม่ๆเนาะแต่นี่มันนานแล้วอ่าซึ่ง เอฟ ซี ในช่องประวันประวันก็เลยหยุดไปนานนั้นประวันไม่ได้ลงอ่ะเนาะช่องที่ประวันขายของมาก่อน ก็หยุดไปนานก็ไม่ได้ขายเนาะเพราะว่าประวันไม่ว่างตอนนี้ประวันก็กลับมาใหม่ก็เอาสูตรมาขายใหม่เนาะก็แต่ว่าน้องๆที่ว่าเขาไปดูคลิปเก่าๆประวันเนาะเขาก็สั่งซื้อเข้ามาเรื่อยๆค่ะสั่งซื้อเข้ามาเรื่อยๆค่ะนะคะก็ตอนนี้ก็กลับมาขายเหมือนเดิมค่ะน้องๆคนไหนสนใจก็ สั่งเข้ามาบางทีประวันไม่ได้มาวางหน้าช่องให้เนี่ยคือไม่ต้องไปง้ออาจารย์คนไหนเลยมีสูตรแล้วทำเองค่ะนะคะประวันซื้อเลขประวันไม่เคยง้อใครเลยประวันทำเองซื้อเองเวลาถ้าโดนแดกก็ตังกู <laughs> นะเออเงินกู <laughs> ไม่ถูกวันนี้กูเอาใหม่พรุ่งนี้เหล่านะอืมเอาค่ะน้องๆคนไหนสนใจก็ทักมาค่ะอ่ากลุ่มน้อยกลุ่ม กลุ่มป้าวันก็เช่นกันค่ะก็จะมีกลุ่มรัฐบาลกลุ่มรัฐบาลนะคะก็มีกลุ่มรวมค่ะกลุ่มรวมก็จะมีอ่าหุ้น มีลาวพัฒนานะ อ่ามาเล มาเลแล้วก็มาเลเกนแล้วก็ฮานอยฮานอยเย็นก็จะมีอ่าสามนอยมัดรวมกันถ้าฮานอยเช้าก็จะมีอ่านอย เอส ดี นอยทีวีนอยสตาร์ถ้าลาวก็จะมีอ่าลาวเช้าก็จะมีลาวทีวีลาว เอส ดี ลาวสตาร์เช่นกันทั้งหมดก็จะมีทั้งยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดแนวทางเหมือนวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยก็ มีมีอ่าหุ้น วี ไอ พี ค่ะวันนี้ป้าวันก็จัดไปละสิบใบเทาค่ะวันนี้นะได้ได้ของอ่า ห้างเสงค่ะห้างเสงมามาเลขเด่นสองตัวตรงๆเลยเออป้าวันจัดไปอ่าร้อยร้อยร้อยหนึ่งนะจัดไปร้อยหนึ่งก็ได้มาสิบใบนะ ได้มาสิบใบเทาก็โอเคละนะป้าวันก็หยุดละป้าวันถ้าได้แล้วป้าวันก็จะหยุดอะค่ะนะคะก็ลงทุนไปแค่เท่าไหร่สี่ร้อยเนาะบนล่างแต่ว่ามันมาล่างไงป้าวันถูกเช้าอ่า อ่า ห้างเสงหุ้นห้างเสง วี ไอ พี เช้านั่นเออถูกสองตัวเน้นๆเลยลงทุนไปสี่ร้อยได้มาสิบใบเทาโอเคละวันนี้สบายแล้วเนาะเอาค่ะ วันนี้อารมณ์ดีได้เบี้ยแต่เช้าป้าวันก็เลยอ่ามาแบ่งปันฮานอยให้น้องๆนะคะ น้องๆก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะ อ้าวทำไมอะไรอ่ะนี่ เมื่อกี้ป้าวันก็ไปวางช่องป้าวันพารวย ส่งแล้วก็ป้าทองพารวยแล้วเนาะก็ไปแบ่งให้น้องๆ เอฟ ซี ช่องนู้น เดี๋ยวชุดเน้นนี่ป้าวันก็เออ เน้น ก็จะไปลงอ่าช่องที่ป้าวันขายของเนาะเพราะว่า ลูกค้าน่ะเขา อุดหนุนของป้าวันเนาะป้าวันก็ไปคืนกำไรให้เขาอย่างเงี้ยนะ เมื่อวานก็เอานอยไปแบ่งปันให้ช่องขายของป้าวัน เก้าเจ็ด สี่เจ็ด อ้าวอะไรอ่ะ หกเจ็ด ห้าเจ็ด โอ้ทำไมทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมทำไมมันห่างไกลกันจังอะ เก้าสาม สี่สาม หกสาม ห้าสาม อันนี้ก็จะเป็นเบิ้ลเนาะ อืม เจ็ดเจ็ด สามสาม อันนี้ก็จะเป็นสามตัวเนาะ ชุดเดียวเพราะสามตัวนี่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องซื้อ เพราะว่าถูกยาก นะ ถ้าคนที่ว่าเขาเซียนเล่นเลขนะเขาจะไม่ซื้อค่ะสามตัวเหมือนประวันเนี่ยประวันซื้อน้อยมาก นะสามตัว ถ้าจะซื้อก็ซื้อชุดเดียว ถูกยาก นะคนเล่นเลขเป็นเนี่ยเขาจะเอาตัวเดียวนะ คนเล่นเลขเป็นน่ะนะ เหมือนเซียนน่ะบรรดาเซียนเขาเล่นเลขอะนะเขาไม่ต้องเอามากเหมือนพวกพวกประวันอย่างเงี้ยเหมือนเพื่อนๆในกลุ่มประวันนะ ได้เลขตัวเดียวนะพวกประวันมีเงินแสนเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านแล้วนี่ได้เลขตัวเดียวนี่นะอืม ได้แล้วเงินอะสบายสบายเลย ไม่ต้องไป <coughs> ขอห้าตัวสามตัวสี่ตัว เออไม่ต้องมาขอเน้นๆอยู่รู้ไหมเลขตัวเดียวเนี่ยได้เงินนะนะได้เงินไว้ใช้ละ ถ้าคนที่เขาเซียนน่ะนะ เหมือนพวกประวันทุกวันเนี่ย พวกวันอ่ารัฐบาลอ่ะเนาะอันนี้พูดถึงรัฐบาลนะ รัฐบาลเนี่ยพวกวันเอาเลขนั่งใช่ไหมซื้อซื้อเลขนั่งเขามานะก็จะเอามาเทียบกับสูตรสูตรของพวกประวันใช่ไหมอ่าเทียบเสร็จแล้วอ่ามั่นใจแล้วว่าเลขนี้มาแน่ตัวเดียวเอานะ นะได้เงิน ถ้าได้ก็ได้เยอะแต่เวลาถ้าเสียถามว่าเสียเยอะเสียไม่เยอะค่ะนะคะเพราะว่าพวกประวันนี้จะรู้สมมติว่างวดนี้เหมือนงวดก่อนนู้นนะเนาะประวันถูกเยอะมากถูกทั้งสามตัวที่งวดที่ออกอะไรหกหกสองเนาะแล้วก็ล่างสามเจ็ดใช่ไหมใช่ไหมมันออกอืมงวดนั้นนะประวันถูกทั้งสามตัวสองตัวบนสองตัวล่างทั้งวิ่งทั้งลูดทั้งอุสารพัดนะได้ได้หมดนะได้เยอะมากพองวดที่สองนี่มันออกอะไรอีกหกหกห้าใช่ไหมหกหกห้านี่ไม่ถูกค่ะเลขหลุดทั้งแผงเลยโดนกินกันทั้งอ่ากลุ่มรัฐบาลประวันแล้วก็กลุ่มเพื่อนๆเนาะ โดนกินค่ะ ก็งวดที่ผ่านมานี่ก็คือพวกประวันเบาค่ะ เพราะว่างวดก่อนนู้นเราถูกเยอะแล้วไง มันเด้งทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัวมันแตกหมดไงรู้แล้วว่า ถ้ามันแตกเยอะอย่างเงี้ย มันต้องหลุดแน่เลข อืมก็เสียไปสองหมื่นสองประมาณสองหรือสามหมื่นค่ะ งวดที่ผ่านมานะโดนกินค่ะ แต่งวดเนี้ยจะเอาคืนค่ะนะคะ อันนี้ประวันพูดถึงอ่าเลขซองค่ะ นะ กลุ่มหวยซองรัฐบาลของประวันนะคะ ก็มีน้องๆหลายคนนะทักมาป้าขอเลขซองหน่อยประวัน เลขซองอ่ะประวันเอามาให้น้องๆไม่ได้หรอกค่ะนะคะ เพราะว่าในกลุ่มประวันเนี่ยที่น้องๆเขาเข้ามาก็มาช่วยกันแชร์กับประวันออกนะคะ เลขกลุ่มเลขซองนั้นนะคะ ที่ประวันมาลงหน้าช่องก็เป็นเลขที่ประวันทำทำมือค่ะ เป็นเลขทำมือ ไม่ใช่เลขนั่งเอา แต่ถ้าในกลุ่มรัฐบาลเนี่ยก็จะเป็นเลขนั่งเอาค่ะเลขนั่งเอาของคนมาเลเนาะ ของปะกับมะคนมาเลเนาะเขานั่งเอา อืมประวันเอามาให้ไม่ได้หรอก เพราะว่าถ้าประวันเอามาลงหน้ากลุ่มให้เนี่ย โอ้โหเขาถล่มน้องๆในกลุ่มหวยซองรัฐบาลประวันเนี่ยเขาเสียเงินเข้ามามาช่วยประวันอ่าแชร์กันออกค่าอ่าค่าซองอย่างเงี้ยเขาถล่มประวันเละแน่นะ ถ้าน้องๆอยากได้ก็เข้ากลุ่มค่ะนะคะ ฮานอยเนาะ เอาค่ะ พูดมากละ เบื่อละไปละ อะค่ะน้องๆเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจป้าวันด้วยนะคะ อย่าเอาแต่ตัวเลขแล้วก็ออกไปกูไม่สนแล้วกูไม่กดให้มึงหรอกนะไม่ได้นะยังไงก็มีน้ำใจสักนิดป้าวันก็จะได้มีกำลังใจมาแบ่งปันให้อีกนะคะ เอาค่ะป้าวันจะไปแล้วยังไงก็ให้น้องๆโชคดีกันทุกคนนะคะ กดติดตามไหมค่ะ กดไลค์กดแชร์กดลงอ่าเฟซบุ๊กกดลงอ่า ไลน์กดลงที่ไหนอินสตากรมสแกมก็แชร์มันออกไปค่ะนะคะ เปิดการมองเห็นให้ประวันหน่อยเนาะ อืม เพราะว่ามันเป็นช่องใหม่ไง ช่องใหม่เนี่ย คือ การมองเห็นเนี่ยมันจะช้ามากเดี๋ยวนี้นะหนึ่งเนี่ยถ้าช่องไม่ไม่เปิดสร้างรายได้นะ ไม่ไม่เปิดสร้างรายได้เนี่ย ทาง YouTube อ่ะมันจะดันช่องให้เราเนี่ยช้ามากรู้ไหม เออ แต่ถ้าว่าช่องไหนที่เขาเปิดสร้างรายได้นะ YouTube มันได้เอาโฆษณาไปลงไง อืม มันก็จะดันช่องให้เขานะช่องนี้จะมีผู้ติดตามเร็วมาก มันจะดันคลิปให้นะ แต่อันนี้มันไม่ดันคลิปให้ประวัน เพราะว่าประวันไม่ได้เปิดสร้างรายได้ไง อืม ขี้เกียจมันเปิดสร้างรายได้เนาะ ปัญหาเยอะ อันนู่นมั่ง อันนี้มั่งนะรำคาญ <laughs> นะ เอออ่ะค่ะ แคปเนาะประวันจะไปละพูดมาก ค่ะ ยังไงประวันก็จบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะ แล้วค่อยเจอกันหลังหวยรัฐบาลออกนะคะ สวัสดีค่ะ